สวัสดีค่ะ เช้านี้ณกรุงปักกิ่งค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะเดินทางไปกับทัวร์ค่ะ ไปที่กำแพงเมืองจีนกันนะคะ วันนี้เขานัด แปดโมงเช้าค่ะ ที่สถานีตงจื้อเหมินนะคะ เราก็มาเจอคณะทัวร์ที่นี่ค่ะ แล้วก็นั่งรถโค้ชรถบัสแบบนี้เลยนะคะ เป็นเวลาประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ รถที่เรานั่งมาจากปักกิ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ วันนี้เรามาฝั่ง Jinshanling นะคะ กำแพงเมืองจีนค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่สามารถเที่ยวได้ค่ะ ออนจองมากับ ทริป ดอท คอม ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาที่กำแพงเมืองจีนนะคะ ก็นั่งรถมาตั้งแต่ แปดโมง ตอนนี้ สิบโมงยี่สิบ มาถึงตรง นี้นะคะ นี่ก็เรากำลังจะไปทางเข้ากัน
บริเวณนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้านะคะ ที่รถจอดให้เราลงค่ะ แล้วเราก็เดินเข้ามาทางด้านในค่ะ
เราได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ซื้อแบบเป็นแพ็กเกจทัวร์นะ ก็จะมีตั๋วมาให้นี่ ซื้อมาจาก ทริป ดอท คอม นะคะ แปดร้อยกว่าบาท
หลังจากลงรถแล้วนะคะ ก็เดินต่อเข้ามาด้านในค่ะ จะมีรถรับส่งนะคะ ไปที่ประตูทางเข้าค่ะ ที่เราจะไปขึ้นกระเช้ากันนะคะ
มีโรงแรมอยู่ในนี้ด้วยนะคะ เราจะไปขึ้นเคเบิลกันนะคะทุกคน อืม ตรงนี้เป็นฝั่ง Jinshanling Great Wall นะคะ วันนี้อากาศ สิบแปด องศา อากาศดีมาก เราไปต่อแถวขึ้นกระเช้ากัน
เรานั่งกระเช้ากันข้ามมาอีกฝั่งนะคะ ซึ่งรวมอยู่ในตั๋วแล้วค่ะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีค่ะ นี่เราก็มาถึงแล้วเห็นกำแพงเมืองจีนแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปเดินดูรอบๆกันเลยค่ะ
เราเดินมาจาก ก็ เลาะ ขึ้นมา กำลังเดินต่อไป อืม นี่เราเดินมาจากเขาลูกนู้นนะคะ เมื่อกี้ข้ามมาข้ามมา แล้วก็เดินมาตรงนี้นะคะ วันนี้ก็ อากาศดีมาก แดดเริ่มออกแล้วนะคะ ตอนนี้เดินต่อระยะทางยังอีกยาวไกล เดี๋ยวเราจะไปหาร้านอาหารกันนะคะ เริ่มหิวแล้วค่ะตอนนี้ อู้ ยังมีทางให้ต้องเดินไปอีกยาวเลยค่ะนู่น ต่อเลย
ที่นี่เขาก็จะมีจุดบริการนะคะ ขายน้ำขายเครื่องดื่มระหว่างทางค่ะ ทุกคนดูทางขึ้นทางลงนะคะ โอ้โห ต้องเดินงานอย่างระวังนะคะ ทางก็จะมีทางขึ้นลงวัดไต่ระดับไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะทุกคน เส้นทางยาวไกลมาก อันนี้เป็นฝั่งตะวันออกนะคะ เดินเดินไปก็เจอโดรนนะคะ เขาก็จะมีโดรนบิน
เราข้ามเขามาประมาณสี่ห้าลูกแล้วค่ะตอนนี้ หอบ ยาดมต้องเข้าแล้วค่ะ โอ้ ใครมาอย่าลืมพกยาดมมาด้วยนะคะ โอ้โห my god
现在河南的音乐发展的。
Sorry. You wanna take picture? เดินมาเจอน้องแมวเหมียว แมวเหมียวนอน ก็มาถึงได้แค่จุดสิ้นสุดของฝั่ง East นะคะ ฝั่ง West ไปไม่ถึงค่ะ ยังอีกยาวไกลเลยนะคะ นู่นทาง ไว้รอบหน้า เพราะว่านี่ก็จะบ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวกลับไปที่บัสไม่ทันนะคะ เพราะว่าใช้เวลาเดินกลับอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง เคเบิลอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ โดยประมาณ ก็ <laughs> วันนี้ได้แค่นี้แหละ เหนื่อยแล้วหอบ ใครมากำแพงเมืองจีนนะคะ ก็อย่าลืม หนึ่ง เสื้อผ้าที่กระฉับกระเฉงนะคะ รองเท้าที่แบบว่าเกาะแน่นเกาะติดได้ดียิ่งดี แล้วก็น้ำนะคะ พกมาด้วยค่ะ ระหว่างเดินทางเนี่ยก็จิบได้ตลอดทางนะคะ แต่ว่าเขาก็มีบูธขายตามซุ้มต่างๆนะ แต่ไม่แน่ใจว่าต้องจ่ายเป็นเงินสดหรือเปล่า เพราะยังไม่ได้ซื้ออะไรนะคะ แล้วก็อย่าลืมพกหมวกหรือว่าแว่นกันแดดมาด้วย เพราะว่าเผื่อเจออากาศแบบนี้นะ ตอนแรกมายังหนาวๆอยู่เลยนะ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วค่ะทุกคน ยาดมนะคะ อย่าลืมพกมาค่ะ จำเป็นมากๆ ยาดม ไป เดี๋ยวเดินกลับกัน เดินลงง่ายๆ แต่เดินขึ้นเนี่ยสิ มีเวทีอะไรข้างล่าง จุดข้างล่าง มีเวที ไปกันค่ะ จุดเริ่มต้นจากเคเบิลนะคะ เมื่อกี้ เราก็อยู่ตรง East Beacon Tower ก็เดินไปทาง East เมื่อกี้นะคะ เราไปไม่ถึง West ไปถึงแค่ Brick Center คราวหน้ามาใหม่ ทางไปเคเบิล ไปค่ะ กลับไปที่ Cable Car Station ที่เรามากันนะคะ ทางเดินก็ประมาณนี้ ชมวิวนะคะ ขากลับค่ะทุกคนก็ขึ้น cable car มาแล้วนะคะนี่ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีมั้งนั่งเคเบิลนะคะ ก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย ข้ามแค่กระจึกเดียว <laughs> ไม่เยอะ ในนี้ก็ค่อนข้างจะมัวนะคะ มองไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่เลยใสๆเออมันไม่ใสเนาะมันขุ่นไปเดี๋ยวเรากลับรถบัสกันค่ะก็จบแล้วนะคะทริปเอ่อกำแพงเมืองจีนวันนี้ค่ะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ ออกจากที่พักเนี่ยตั้งแต่เจ็ดโมงค่ะมาถึงตรงจื้อเหมินนะคะ ก็เดินทางจาก station ที่โรงแรมเนี่ยมาถึงจุดนัดพบประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็นั่งรถบัสเนี่ย บัสออกประมาณแปดโมงนะคะ แต่เขาก็ late นิดๆประมาณแปดโมงสิบอะไรเงี้ย แล้วก็เอ่อ มาถึงนี่ประมาณ สิบโมงครึ่ง ใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างนานเหมือนกันนะ ประมาณ สองชั่วโมงได้ไหม แปด เก้า โอ้ ใช่ สองชั่วโมงครึ่งได้เลยนะคะ ก็เดินทางยาวนานอยู่ค่ะ แล้วก็ขากลับเขาก็นัดเจอจุดที่เขาส่งเรานะคะ ก็คือนัดเจอ สี่โมงเย็นก็มีเวลาเดินนะคะ เมื่อกี้ก็เดินไปฝั่งทาง อีสต์ นะคะ ก็ยาวมากเลยค่ะ แล้วก็ไปต่อไปตะเข็บตะวันตกทาง เวสต์ นิดนึง แต่ก็ไปไม่ถึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลับมาไม่ทันเนาะ ก็ไว้รอบหน้าต้องมาซ้ำแน่นอนนะคะ ที่กำแพงเมืองจีนค่ะ วันนี้ก็อากาศเย็นสบายนะคะ ตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้ว เมื่อเช้ามายังหนาวๆอยู่เลยนะ สิบเจ็ด องศา ตอนนี้ก็น่าจะ ยี่สิบห้า อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ถือว่าโอเคคุ้มจาก เอ่อ ทริป ดอท คอม นะคะ ที่ซื้อมาเนี่ย ฝั่งเนี้ยมันจะเป็นฝั่ง เอ่อ ที่ไม่ค่อยมีกิจกรรมเนาะ ไม่เหมือนอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวไว้รอบหน้าจะพาไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้ามีโอกาสได้กลับมาอีก ก็ที่นี่นะคะ เอ่อ ซื้อมา แปด แปดใบแดงเนาะ จากทริปนะคะ แล้วก็มีรถบัสไปกลับเนาะ ที่รวมในทริป รถบัสไปกลับ ค่ากระเช้านะคะ ทั้งขาไปขากลับ แล้วก็ค่าเข้าค่ะทุกคน ก็เป็นแบบว่าฟรีสไตล์นะคะ ไม่มีไกด์นำเที่ยวค่ะ ก็จะมีแค่เขาขับรถมาส่ง แค่นั้นเองที่เหลือเราก็เดินเที่ยวด้วยตัวเองนะคะ ก็ถือว่าสนุกนะ ก็ถือว่าเป็นการมาเดินเทรลนะคะ ออกกำลังกายวันนี้ถือว่าได้เหงื่อไปเยอะเลยหมื่นสเต็ปค่ะ ที่เดินไปเมื่อสักครู่นะคะ เดินไปเดินกลับ ก็ระหว่างทางที่เดินเนี่ยก็จะมีร้านค้านะคะ ขายของที่ระลึกตลอดทางเลยนะ ก็จะมีขายน้ำขายแมกเนตนะคะ ของชำร่วยต่างๆ แล้วก็มีมาม่า มีแบบว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขนมอะไรอย่างงี้เนาะ จุ๊บจิ๊บ แต่ไม่มีอาหารที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ บนกำแพงเมืองจีนนะ น่าจะเป็นร้านข้างล่างที่มาเมื่อสักครู่อะค่ะ ที่เขามีขายของมีอาหาร เดี๋ยวเราลองไปเดินแวะดูว่ามีอะไรน่าทานบ้างนะคะ เริ่มหิวแล้ว ห้องน้ำไม่ได้เข้านะคะ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าสะอาดหรือเปล่าเนาะข้างบน แต่ร้านค้าข้างบนก็คือรับ Alipay รับ WeChat แล้วก็รับเงินสดนะคะ ใครที่จะมาเที่ยวกำแพงเมืองจีนก็หวังว่าทริปนี้จะเป็นประโยชน์เนาะ แล้วก็บันทึกไว้ อย่าลืมเตรียมตัวเตรียมร่างกายมาให้พร้อมด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูต่ออีกนิดนึงก่อนจบทริปค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันทริปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อืมสั่งเบอร์เกอร์มานะคะ feel เหมือน Shake Shack Shake Shack ของจีน อันนี้ยี่สิบสี่หยวน อืมกุ้ง ไม่มีซอสแต่ว่าใส่ซอสก่อน ของที่ระลึก กับ น้ำต้ม ชื่อหมอย